การเดินนาฬิกาที่สมบูรณ์ต้องเดินมีความหมุนได้แรงขนาดนี้ ถึงจะเดินเที่ยงตรง ซ่อมนาฬิกามา สี่สิบ กว่าปีก็จะเข้าใจความรู้สึกของเรื่องสายใยระบบตัวจักรอะไรพวกนี้ นาฬิกาเรือนนี้ลูกค้าไปใช้แบบ สะเทือนหนักมาก